ตอนนี้เราก็มาถึงพระราชวังแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะฮะ ก็ใช้ทีมันนี่ผ่านเข้ามาได้เลยนะครับ จะมี information อยู่ขวามือนะฮะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ขวามือ สองร้อยห้าสิบ เมตร ผมจะเดินไปเข้าห้องน้ำก่อน พระราชวังนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ พื้นที่ อันนี้ผมก็เดินไปห้องน้ำนะฮะ สองร้อยห้าสิบ เมตร โคตรไกล เดี๋ยวหลักๆผมจะพาเดินดูรอบๆเนาะ เรื่องประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้รู้อะไรเยอะมาก แต่ว่าให้ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูในวังนะครับ รั้วแดงๆนี้ก็จะเป็นพระราชวังนะครับ ถือว่าร่มรื่น ระดับหนึ่งสำหรับใครที่เอาวีลแชร์มานะครับ ก็เข้าได้สะดวกนะฮะ ไม่มีปัญหา เป็นพระราชวัง ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะครับ ที่เราเข้ามา ตรงนี้ แล้วก็พอผ่านประตูนี้เข้ามา ก็จะเป็นพระราชวังใหญ่ๆแบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆนะครับ ก่อนที่จะ move ไปอีกจุดหมายหนึ่ง ขึ้นบันไดข้าง เฮ้ย คอบิดเลย บันไดเห็นสั้นๆอย่างนี้แต่ชันนะฮะ โอเค ก็จะมีคนดู เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับก็จะเป็นสไตล์บัลลังก์เหมือนหนังเกาหลี ตรงหน้าต่างก็จะมีเป็นคล้ายๆกระดาษนะครับ เหมือนในหนังที่เราเอานิ้วแตะน้ำลายแล้วก็เอาจิ้มเข้าไปดู นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในวัง ข้างในเหมือนมันมีอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นพื้นที่ในวังนะครับ ก็จะมีอาคารต่างๆมากมาย แล้วก็มีชั้นในสุดตรงนู้นไม่รู้ไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเดินไปดู โอเค เราก็จะไปต่อนะครับ เดินลัดเลาะไป อ๋อ ตรงนี้มันจะมีทางทะลุออกไปที่หมู่บ้านอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทะลุออกไป ก็เดี๋ยวลองเดินเดินดู เดี๋ยวจะขึ้นมาบันไดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งพักนะครับ มานั่งชมวิวกันได้ พักสักแป๊บเดี๋ยวผมก็จะลุยต่อ พอขึ้นบันไดมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นกำแพงนะครับ เราก็เดินตามทางไปเลย ทหารแบบองครักษ์เนาะ หลายชั้นเลยอะ เก็บตังค์ <laughs> หลายดอกเลย เป็นชั้นๆไป เข้าใจแล้ว ทำไมมันมีหลายชั้น ได้ได้เงินเยอะขึ้น โอ้อีกสามพัน แต่ถ้าคนที่ชอบประวัติศาสตร์ชอบฟีลประมาณนี้ก็แนะนำนะครับ ส่วนผม ขอลาไปก่อนกับ สไตล์นี้ อันนี้เข้ามาดูให้รู้เฉยๆ โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะเดินออกประตูตอนแรกแล้วก็เดี๋ยวจะ อ้อมมาอีกทางหนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็พออ้อมมานะครับ เราไม่ได้ผ่านตรงเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเป็นอุโมงค์ลอดไป นะครับ ก็เจ๋งดี มีทั้งอุโมงค์สำหรับรถยนต์และคนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ เดินเยอะมากเลย คืออุโมงค์ยาวมาก อันนี้เดินยังไม่ถึงเลย น่าจะสามนาทีแล้ว โอเค ก็จากที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ผ่านอุโมงค์มาเราก็จะเห็นทางเข้าตรงนี้อีกทางหนึ่ง ของพระราชวังเนาะที่มันทะลุออกมาได้ มันมันจริงๆมันทะลุไปได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เสียเงิน เราก็จะเดินตรงไปต่อ พอเลี้ยวขวามันก็จะเห็น Starbucks นะครับ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ โอเค ก็ถึงแล้วนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดินเดินเอา ทรงก็จะประมาณนี้ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้แหละ คือเดินยังไงก็ได้เดินให้มาถึงตรงนี้ คือสวย ก็เดินตามทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ คนก็จะค่อนข้างฮิต มาถ่ายรูปกันเนาะ ประมาณนี้ พอขึ้นมาจุดสูงสุด อันนี้ก็มองลงมานะครับ นี่เห็นโซลทาวเวอร์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยที่สุด ไอ้เหี้ย มันก็สวยประมาณนี้แหละนะ ในกล้องยิ่ง โอ้โห นี่เป็นต้นไม้ ตอนนี้ผมก็กลับมาบริเวณโรงแรมนะครับ แถวย่านเมียงดงเนาะ ผมก็มากิน ปิ้งย่างเกาหลีนะครับ คือราคาพวกหมูเนื้อครับ มันจะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนถึง สี่หมื่น วอนเนาะ ที่ผมสังเกตมาแต่ละร้านนะครับ ราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย มันก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทถึงพันหนึ่งเลยนะครับ ต่อหมูหรือเนื้อหนึ่งจานนะฮะ ซึ่งหนึ่งจานเนี่ยก็ กินได้ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผม ส่วนมื้อนี้นะครับผมก็จะสั่ง เป็นเนื้อย่างนะครับผม แล้วก็มีผัดวุ้นเส้นใส่เนื้อ แล้วก็มีซุปกิมจินะครับ บวกเบียร์อีกประมาณขวดหนึ่ง ส่วนข้าวเปล่าเขาให้ฟรีนะครับ ตักเองได้เลย
นี่อันนี้ก็คือเขา ย่างมาให้เลย เป็นวุ้นเส้นนะครับ
ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน วอนนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทไทยนะครับ
ในวุ้นเส้นนี้ก็จะมีพวกหมูผักด้วยนะครับ อร่อย เหมือนเป็นเนื้อมั้ง นี่ก็เป็นสตูกิมจินะครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ มีเบียร์ด้วย